สมาธิ ใช้พลังคำพูด สร้างควอนตัม สื่อสารกับจิตใต้สำนึก และจักรวาล คลิปนี้ คุณสามารถที่จะนั่งหรือว่านอนฟัง แต่ขอให้อยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกผ่อนคลาย สบายสบายมากที่สุด นำความรู้สึกมาที่จักระหัวใจ เพราะว่าหัวใจ คือประตูมิติที่จะนำพาเราสู่ทุกๆความสุขความอุดมสมบูรณ์ และหัวใจคือแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อทุกสรรพสิ่งในจักรวาลและอนันตจักรวาล ในนามของแสงสว่าง ฉันให้เอ่ยชื่อนามสกุล อนุญาตให้สิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง เขียนโปรแกรมจิตใหม่ให้กับฉัน ทำลายความเชื่อที่มีขีดจำกัด ที่ขัดขวางชีวิตฉันไม่ให้ก้าวหน้า นับจากนี้ไป ฉันได้รับการรักษาภายใน สิ่งมีชีวิตบนสวรรค์เดินไปกับฉันตลอดเรื่องราวของการเดินทางในชีวิตของฉัน ความเจ็บปวด ด้อยค่า อ่อนแอ ความขาดแคลน ยากจน ทั้งหมดกำลังได้รับการรักษาและเยียวยา ในนามของพระผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ และสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง ฉันขอสั่งให้ความเจ็บปวด ปมในอดีต บาดแผลในอดีต ประสบการณ์ในอดีต ไม่มีอำนาจใดๆต่อเส้นทางชีวิตของฉันอีกต่อไป จากวินาทีนี้เป็นต้นไป พลังงานได้ถูกชำระล้างทันที จากนี้ไป ฉันได้รับอนุญาตต่อจิตวิญญาณ ที่จะเป็นพยานต่อปาฏิหาริย์และความโชคดีของฉันเอง ฉันเป็นแม่เหล็กสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ธุรกิจการงาน ฉันเป็นแม่เหล็กสำหรับโอกาสมากมาย ฉันมีความสามารถในการรักษากายและใจของฉัน ฉันเข้าถึงคำอวยพร ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความยิ่งใหญ่ที่อยู่รอบตัวของฉัน ฉันปลดปล่อยตัวเองจากบางสิ่งที่เป็นภาระ ฉันอนุญาตตัวเองได้สัมผัสกับความรักที่แท้จริง ฉันอนุญาตตัวเองได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง ฉันได้รับเส้นทางแห่งอิสรภาพ ฉันอนุญาตให้ตัวเองปล่อยวางรูปแบบเก่าๆที่ฉุดรั้งชีวิตของฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองเปิดประตูบานใหม่ที่นำพาความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญก้าวหน้า ความรักดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันเริ่มเชื่อใจตัวเอง ปาฏิหาริย์เป็นกฎระเบียบธรรมชาติของจักรวาล และปาฏิหาริย์ก็เป็นกฎธรรมชาติของฉัน ฉันคือธรรมชาติ ฉันคือปาฏิหาริย์ และฉันก็คือจักรวาล ฉันคือน้ำพุแห่งความสุข ฉันคือผู้ที่เปลี่ยนเรื่องลบให้เป็นบวกอยู่เสมอ ฉันสร้างความสุขให้กับตนเอง ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ ฉันคือผู้ที่ได้รับการแก้ไขในทุกปัญหา ฉันคือผู้สร้างชีวิตแห่งความเจริญรุ่งเรือง ฉันคือแสงสว่างและความรุ่งโรจน์ ทั้งหมดถูกกระตุ้น ถูกกำหนดแล้ว มันถูกแสดงออกมาแล้วในชีวิตของฉัน ฉันทำมันได้แล้วจริงๆ ในนามของการปรากฏตัวของพระผู้สร้าง ฉันเป็นเช่นนั้น ฉันเป็นเช่นนั้น ฉันอนุญาตให้ความสุขครอบงำร่างกายฉัน ฉันรู้สึกมีความสุขในทุกอนูเซลล์ ฉันเลือกที่จะให้ตัวเองมีสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันทำให้ความรักในตัวฉันแข็งแกร่ง แข็งแรง ฉันเฝ้าดูคำพูดของฉันด้วยความระมัดระวัง เพราะฉันรู้ว่าคำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉันรู้ว่าคำพูดของฉันสร้างความเป็นจริงให้กับฉันเสมอ ฉันทำงานเพื่อให้คำพูดของฉัน กระจายความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ฉันกำกับความคิดของฉัน เพื่อประโยชน์ของฉันและผู้คนรอบตัว ฉันได้รับความรักแล้ว ฉันมีความรักมากมายยิ่งใหญ่มหาศาล และฉันเลือกที่จะเทความรักของฉันลงสู่โลก เพื่อความเจริญรุ่งเรืองจึงบังเกิดแก่ฉัน และฉันอนุญาตให้ความสุข ให้ความสนุก มันเกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน เซลล์แห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย ได้เติบโตงอกงามสว่างขึ้นในชีวิตของฉัน เพื่ออุปถัมภ์ชีวิต เกื้อกูลตัวฉัน ครอบครัวของฉัน และผู้คนรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับชีวิต ให้ความจริงปรากฏในตัวฉัน ขอบคุณทุกๆวันที่ทำให้ชีวิตฉันมีความสุข ความหวัง และความเป็นจริง ฉันซาบซึ้งทุกสิ่งที่ฉันมีในชีวิต ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับการต้อนรับ ปกป้องภายในหัวใจฉัน ฉันอนุญาตให้ความซื่อสัตย์อยู่ในความเป็นฉัน ฉันอนุญาตให้แสงสว่าง เพิ่มพลังชีวิตในตัวฉัน ฉันอนุญาตให้ดวงตาของฉัน เปล่งประกายแสงดังดวงดาว ฉันอนุญาตให้ความรักของฉันโดดเด่นดังพระอาทิตย์ สถิตในหัวใจของฉันตลอดไป ฉันขออวยพรให้กับตัวฉันเอง อย่าให้มีอะไรขโมยความสุขของฉันไป ขอให้ฉันอย่าลืมของขวัญที่เป็นชีวิต ขออวยพรให้ความเชื่อ ความหวัง ความฝันจงอยู่กับฉันตลอดเวลา ทุกๆวัน ฉันหายใจด้วยความศรัทธาร่วมกับปาฏิหาริย์ เพราะฉันคือปาฏิหาริย์ ฉันอนุญาตให้จักรวาลที่รัก ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมาในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันคือความจริง ฉันคือความรัก ฉันคือความซื่อสัตย์ ฉันคือแสงสว่าง ฉันคืออิสรภาพ ฉันคือพลังงานบริสุทธิ์ ฉันกำลังรักษาความเจริญ ฉันละทิ้งความหลอกลวงและเงาทั้งหมด ฉันอนุญาตให้แสงสว่างในตัวฉัน รับและเผยแพร่ความจริงที่นี่บนโลก พรแห่งความกล้าหาญถูกปลดปล่อยแก่ฉัน ฉันเชื่อใจ ฉันได้รับ ฉันยอมรับ ฉันอวยพร ฉันอวยพร ฉันอวยพรตัวฉันเอง